สวัสดีครับวันนี้เราก็มาจัดแพ็คส่งสินค้านะครับสินค้าชิ้นนี้ของเจ้านี้มีอยู่3รายการนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ทีละอย่างให้ฟังนะครับก็ชิ้นที่1ครับก็จะเป็น หัวน้ำหยดหมุนปรับได้ครับพร้อมขาปัก13 เซนนะครับ จำนวน160หัวนะครับ นี่คือชุดหนึ่งนะครับ160หัวแล้วก็ชุดที่2ก็จะมี แอร์วาล์วไล่กรองอากาศขนาด1นิ้วครับ1ตัว เดี๋ยวแอร์วาล์วเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูครับเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นกรองตะแกรงชนิดพิเศษ2นิ้วยาวพิเศษนะครับแรงดันสูงสุดถึง8บาร์ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูกัน นี่ครับ นี่เป็นกรองตะแกรงครับเดี๋ยวเอาแอร์วาล์วไล่กรองอากาศให้ดู อันนี้1ตัวนะครับแอร์วาล์วไล่กรองอากาศขนาดนี้1ตัวแล้วก็กรองตะแกรง2ตัวนะครับ โอเคสินค้าเราอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ 2,920 บาทนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับที่สั่งซื้อสินค้าของเราเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 สิงหาคมนะครับก็เป็นรอบจัดส่งสินค้าของเราลูกค้าก็สามารถติดตามสินค้าและรับสินค้าได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ